เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ครับคุณผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ก็ มันอัปเดตมาใหม่นะครับ คุณดูก็มันจะมีอะไรมาบ้างใช่ไหมมันจะมีพวกอีเวนต์อะไรมาใหม่เยอะแยะเลยนะแล้วก็มีกระสุนมีอันนี้น่าจะเป็นของชิโนบุพวกดาบ ที่ craft ใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ อันนี้นะครับ มันเหมือนอันเรียกว่าดวงดาวแล้วกันนะ เราเรียกว่าดวงดาวแล้วกันดวงดาวนี้หาได้จากไหนครับ ก็คือ quest นะครับ ก็คือแอดมินบอกมาแล้วหาได้จาก quest นี่ครับนี่เห็นปะ เราสามารถหาได้จากตรงนี้เลยแบบว่าลงแล้วหาได้ แล้วก็อันนี้มันน่าจะเป็น e v ตัว quest daily quest นะคุณผู้ชมได้ทีละอันเลยนะ ก็พี่ใช้ไปอยู่2อัน ถ้าพี่พูดติดๆขัดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือแบบว่าเพิ่งนอนนะเอ้ยไม่ใช่เพิ่งนอน คือยังไม่ได้นอนเลยนะผู้ชมก็มาบอกวิธีใช้นะครับ ก็คือตอนแรกอันเนี้ยถ้าเราอีโวแล้วใช่ไหมมันจะเวล31ใช่เอ้ยมันจะเวล30ใช่ไหมมันตันแค่เวล30ไม่ได้อีโวนะ ก็คือเราใช้นะ มันจะเพิ่มมาอีก3เวลนะเราก็สามารถอัพได้นะผู้ชม ก็คือเหมือนแบบว่าเราชอบตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นเลยอ่ะเหมือนเดนจิเนี้ยพี่ก็กดอัพนะ ก็คืออันเนี้ยจะไป43เลยนะผู้ชม แต่อันเนี้ยพี่ยังอัพเวลไม่ตันนะมันก็ระยะเดี๋ยวอะไรมันก็จะเพิ่มอีกนะ โอเคครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ แล้วก็หาได้ยังไงก็ quest daily challenge เลยนะผู้ชม ก็คือแบบว่าหาได้เลย ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็น่าจะมาบอกประมาณนี้ในแนวทาง คุณผู้ชมชอบตัวไหน แค่คุณผู้ชมชอบตัวไหน คุณผู้ชมก็กดใช้ได้เลยนะ1ครั้งนะ ก็ไอ ดาวดวงดาวนี้มันหาซื้อไม่ได้นะ น่าจะหาซื้อไม่ได้นะ ก็คือต้องทำ quest อย่างเดียวนะคุณผู้ชม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปสอนฟาร์มเวลสอนฟาร์มอะไรก็จะมาบอกอีกทีนะ แต่นี้ก็น่าจะ เอาแค่นี้ไปก่อนนะผู้ชม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไว้มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย